ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี่ มาไล่มองคือเก่าพี่น้อง ลัดเสามือนี่ บ่เสาเฮาใดดอกหวะพี่น้องเอ้ย9 โมงเดี๋ยวนี้9 โมงเช้า มาหากินเที่ยงพี่น้องมือนี่ สิมากินอยู่นาพี่ ปิ้งปลากินอยู่นามือนี่เลยมาหาพ่อได้อยากได้กิน ตอนเที่ยง มาเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นเด้อมือนี้เด้อ มือนี่เป็นในใดเป็นตะมานอยู่บ่หรือจังใดแต่คือบ่ตอนเช้า น้ำก็ขึ้นได้พี่น้องมือนี่ ล่ะ เมื่อวานนี้พัดแห้งมือนี้พัดขึ้น เอาแน่บ่ได้น้ำก็ได้พี่น้องเอ้ย จากสิเป็นในใดเด้อน้ำขึ้นไปนี่ สิเป็นตะคือบ่พูดนี่ ไปพี่น้องลองเบิ่งเป็นในใดก็ได้ ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งพอได้เที่ยงก็เอา ได้จักเล็กจักน้อยก็เอา ไป ลองมึงดู รัดเสาได้มือนี่ <laughs> 8-9 โมง มันอยู่บ่มือนี่ มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ โมงอันนั้นเก่าๆนั่นละพี่น้องเอ้ย โมงกะดีกายนี่ละ ซะก่อน ช่วงนี้ มองกับมองขาดๆไปเปื่อยแหลแล้วละ มันเก่า มัน เก่าโคตรแล้ว ลองมึง สิได้สิมานบ่พอได้กินเที่ยงนี่นะพอได้ปิ้งเที่ยง ปันอ้ายปันน้องนี่นะกินนี่นะมื้อนี้ ลองดู ปรากฏพี่น้อง กดปรากฏ อ่าน เอา ปลดอาวุธก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ปลดบ่ได้ อันตราย นี่ดิปรากฏพี่น้อง เอา ปรากฏบัด กดปรากฏ ปลดอาวุธก่อน เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดดอยู่นี่แล้วมือนี่ ดิพี่น้องปรากฏ ปลาเก้งอันนี้ ปลาเก้ง ปลาขาว ปลากดอีกแล้ว โอ้บาทนี้ หลายตัวแล้วนี่ ปลากดนี่ เอามันได้หลายๆ ปลากดนี่มานปลากดนี่มัก หลาย โจเอาได้พี่น้องเอ้ย มันพัน ปลารุ่นนี่ เด็กปลากด ปลาขาว โอ้ปลากานี่ ปลากาน้อย อย่างน้อบาทนี่ <laughs> ปลาเวียนไฟ โอ้เอาพี่น้องเลย อันนี้ปลาคูลามมันนี่ ดิ ปลาคูลามปลาคูลาม นี่ ปลากด ปลากด นี่ดิปลากด ปลากด ปลากดปลากด นี่ปลากดเนี่ยไปปิ้งมือนี่พี่น้องเอ้ย ปิ้งกินอยู่สวนนี่ละ นี่ดิปลากด ปลาขาว นี่ปลาขาว ปลาคูลาม ปลายังคือสีนักๆเนาะพี่น้องเอ้ย มาก่อนมาก่อน โอ้ปลากดใหญ่พี่น้อง ปลากดใหญ่โอ้ เอาก้อนพี่น้องเอ้ยบาท เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ย สิแม่ โอ้ บูดาพี่น้อง <laughs> ใหญ่ขนาด เอาเก็บเก็บ ปลากดอีกแล้ว น่า ตกออกป่อง จ่อเอา ดีปรากฏ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว นั่น ปรากฏ <laughs> โอ้ น่าปรากฏ น่า ปลาขาว ปลาขาวปลาขาว เด็ เอาอีกแล้ว แล้วอีกแล้ว ปรากฏ น่ะปรากฏ อีกแล้วพี่น้องเอ้ยปรากฏอีกแล้ว อ่านโอ้ มันปรากฏได้มือนี่ ปรากฏได้มือนี่พี่น้องเอ้ย ปลดอาวุธ ปลดบ่ได้ <laughs> มันอันตราย จ่อเอาเลยน้องเอ้ยมันพัน ดี ปรากฏ โอ้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีกแล้วโอ้อีกแล้วอีกแล้วพี่ โอ้สองตัวเลยปรากฏมองนี่ นั่น ดีปรากฏพี่น้อง ตัวนี้ก่อน โอ้ปลดจังไดนี่ พันจังสิ ปลดอาวุธ นี่ดิปรากฏ ปรากฏพี่น้อง กดปรากฏ โอ้ โอ้ มันปรากฏแล้วมือนี่ ปลดยากเนี่ยได้พี่น้องเอ้ย ดิ ปรากฏอีกแล้ว <laughs> ปรากฏอีกแล้วมึง โอ้ ปองมันบ่ใหญ่ นะ โอ้ปลากุหลาบ กุหลาบใหญ่ ปลากุหลาบใหญ่โอ้ปลากดเอาปลากดก่อน นี่ ปลากด นี่ปลากุหลาบมัน โอ้ ผมเมื่อเนาะ <laughs> ปลากด บ่ได้ไปหักเงี้ยง อันตราย น่ะปลากด ปลากด ปลากดอันนี้ ปลากด ดู ปลาอย่างกุลาม ปลากุลามพี่น้อง ปลากุลามปลากุลาม ปลากุลาม มาขึ้นฮอด เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังปิ้ง มาเด้อมาแซ่บๆน้ำกันเด้อมื้อนี้ สุกเลยได้ตัวสุกก็สุกเลยได้บาทนี่ มาเด้อมาเด้อ มาแซ่บๆน้ำกันบาทนี้ ได้การ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ